โอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิวเซตแชมป์นะครับ ปะทะกับ Over Cyber Ultimate Signature Layer Custom นะครับ นี่แชมป์ก็ status ประมาณนี้นะครับของ เค เว Baby นะครับ ผมเอามาใส่ตัวจูมันจะไม่ค่อยแรงเท่าเซล่านะครับแต่กูขี้เกียจเปลี่ยนตัวแล้วเหี้ย วอลฟาร์มเลยแล้วกัน จะโดนคนลงมวลมาล่ำซ้ำกันในเล่นจอเดียวด้วย หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละว่ามันแรงประมาณไหนนะครับ มาช่วยตีหน่อยกูอยู่ในวอลเนี่ย
กูเตียง
ไม่ไม่
ก็จะล้านแล้วโอ้
ไม่เปิดคลิปเลย
บอกมันถ้าเจอคลินิกบอกด้วย
เปิดแล้วบ้าง
งั้นพี่ไปปลูกก่อนเลย
บอกมันด้วยว่าเจอคลินิกบอกด้วยกูจะได้ไปด้วย
ไอ้พี่ฝนพูดอะไรนิวมันมันลงคลิปนะของมัน
ก็ให้มันลงไปดิ ก็ทักมาดิเฟซก็เห็นอยู่อ่ะ
ชื่ออะไรเฟซชื่ออะไร
อนวัตบัวทอง
เออ
ก็ก็ทำอะไร
คนไหนคนไหนไฟแรงเฟอร์เออทั้งประเด็น อะไรบอส
ไปปรับเสียงมายังยังยัง
ไอ้เบิร์ดมัน
อีกทีนึง เออแต่อย่าตายเลยโคตรแรง
นะโง่ ไปแสน
เดี๋ยวชุดแชมป์หมุนวงล้อ เบอร์ทอง
หมุนวงล้อเหี้ย
ชุดแชมป์เบอร์ทอง โอ้ยและนิวมาเล่นเสียอีกไอ้เหี้ย
นิวมึงเดินไม่ชิดเสาไอ้เหี้ยมึงเดินไม่ชิดเสา
เหี้ย
นิวลีเหี้ยอะไรเนี่ย อัดใหม่เลย
เรื่องใหม่ยังทันนะ
โคตรป่วยอ่ะ
ทำไมว่าสายนี้
มันมีจุดบั๊กของมันด้วยชุดแชมป์อ่ะ
สายนินจา
มีบั๊กด้วยเหรอ
สายสายนินสายนินจามันถอยหลังแล้วพี่
ถ้ามีตรงต้องอีขอ
ไม่ไม่แชมป์มันถอยอยู่แล้ว
อีเฉียงอีเฉียง อีเฉียงชุดแชมป์โคตรแรงอ่ะมันบั๊ก เอาไปล่าเหล่าด้วยไอ้เหี้ย
โคตรหายที่
หรือว่าเป็นเพราะสายนินจาวะ
มึงลองทำเล่นๆอ่ะคิวไปได้สามสิบทีอ่ะมันเป็นไงวะสภาพอ่ะ ว่าน่าจะแรงกว่าอีกมั้ง
เออเออเดี๋ยวลองคิวสามสิบทีดีกว่า
เมทมันเยอะเลย
เดี๋ยวดู
แล้วไม่ค่อยรู้ ไอ้บอสจะได้ไข่เต็มไปเลยคนละร้อยใบใช่ไหมบอส
อ่า เปิดมันเปิดไม่ได้เลยเหรอผมเพิ่งเปิดไปเปิดมา
เท่าไหร่นะห้าแสนห้า
เกือบเกือบห้าเกือบเกือบห้าแสนไม่ถึง
สี่แสนเก้า สี่แสนเก้า
มึงลองถือมึงลองลองถืออย่างอื่นดิเพราะว่าตีสอง
ไม่ไม่แล้วแล้วทำไมของเวยมันหกแสนเลยปะ
มันตัวไงมันเป็นเซล่า
ดูดิลั่นถืออย่างอื่นคนลั่นอ่ะ
มีอะไรต่างให้เห็นเลยเฮียพอเป็นเซล่า
เซล่ากระจูโคตรต่างอ่ะ
หรือว่าต้องใช้ฉายาฉายาแฟนตาสิกเทียนั่นเนาะ
ไม่ไม่เซล่า
ไม่ไหววะดูทรง
ไอ้เหี้ยแต่พอกับโอเวอร์ที่กู test แม่งแม่งไม่ต่างนะเหี้ยแต่พอเนี้ย
ต่างยังไงก็ต่าง
ได้ได้สี่ล้านสี่คิวเดี๋ยวแต่กูลองมาคิวแบบหมดหลอดเลยอะ
สิบล้านไม่น่าถึงว่ะ
มาดูดิที่จะเต็มเท่าไหร่วะจากสิบสี่
สิบสี่ล้านอะสองแสนสองแสนไอ้เฮียสี่ทีล้านหนึ่งใช่ปะ
เออ
สี่ทีล้านหนึ่งมึงไอ้เฮียแรงกว่าอีอีก
อันนี้สายแรซิสเหรอ
นินจา
จะ
ลองลองลองแบบว่าตีสามทีนี้นิวมันเข้าเท่าไหร่ลงดี
เดี๋ยวให้มันเคลียร์ให้เสร็จก่อนนิดเพิ่งนะเมื่อกี้มันเท่าไหร่สิบสี่ล้าน
สิบสี่สิบสี่
ดูดิ
ไอ้เหี้ยใส่แชมป์ไม่ต้องทำแล้ววิ่งเข้าเสาคิวพอ
โอ้โห
เนี่ยเหลือแปดล้าน
แปด
หกล้านไอ้เหี้ย
มานานเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบเท่ากันนะ
เนี่ยเหรอเป็นตัวจูห้าพันแปดมึงต้องใส่หกสามเลยหกสามแม่งได้ฮิตแม่งได้ฮิตมากสุด
Cyber ดิวอสี่หน่อยวอสี่หน่อยคิว
ให้พี่อาร์มโทรกิ้งเดียวใช่ป่ะนิว
ใช่ใช่ ยิงเดียวจบ
อ๋อใส่ Cyber อีเหรอ
ตื่นขึ้นมาอีล้านหนึ่งแหละ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ใส่ Cyber
Cyber มึงแรง จบไป
โอ้อย่างแรงไอ้เหี้ย
ว่า
นาที
ป่วยไปลองต่อใหญ่ดีกว่าแรงหาย
คือต้องลองยิงแบบไม่บั๊กเว้ย
สาวสาวสาว
อย่างที่บอกโอเวอร์มันได้บั๊กลองยิงแบบไกลๆไม่ต้องบั๊กอ่ะเดี๋ยวพึ่งนะเท่าไหร่
ห้าแสนสี่
หนึ่งสี่สี่หกศูนย์หกสี่ห้าสามเก้า
เฮียมึงได้ดูบอลไทยป่ะไอ้กิวเมื่อวาน
หนึ่งสองที่เป็นภาพคนตีนลอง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 เอาอย่างเงี้ยแล้วไปใส่แชมป์เนี่ยลองอีดิหนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามอะไรวะ
โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ วันนี้จะมา
รอรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาอีให้จบก่อนแล้วเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเป็นแชมป์มาอีให้ดูหน่อย
เอาของแบบนี้เลยครับ
เออกูอยากรู้ว่า
นี่
อยากรู้ว่าในในในสถานะที่ status เท่ากันน่ะแชมป์กับโอเวอร์อะไรแรงกว่ากันแบบ
เนี้ย
ไม่จะดูเฉยว่าถ้าตัดเท่ากันสมมติใส่ Cyber หก อะไรแรงกว่ากัน
อันนี้ตัดเท่ากันตัดแบบเดียวกันเลย
อืม
อ๋อ
เมื่อกี้มัน
นึกว่าจะ
เมื่อกี้มัน
เทียบเซต
เมื่อกี้มันห้าสามเก้า
เอาเลยปะ
เอาดิ
เจ็ดหกหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสองเก้าศูนย์ห้าหก สี่แปดสองโอเวอร์แรงกว่า
แรงกว่าเท่าไหร่วะ
สี่แปดสองหก ห้าหมื่นหกหมื่น
โอ้โหถ้าเทล่าก็แรงกว่า เหี้ย
ยังกว่าหกหมื่น
แชมป์ตัดสามทีเลยแล้วกัน
กี่ลูกวะเนี่ย
หกสิบสองลูกอ่ะ
ไปก็ตามนี้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณ แบคิวขอบคุณเบบี้ทุกคนนะครับที่ให้ยืมของขอบคุณเคเว่ยนะครับ ขอบคุณลูฟี่ทาโร่แล้วก็ขอบคุณ ปิกาจูนะครับ Cyber ของปิกาจูนะครับก็ ขายอยู่นะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ลองติดต่อดูนะครับเซตที่ผมยีเสาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเอาไปคืนแล้วว่า แม่ต้องเปลี่ยนแรงคืนนี่ โอ้ ไม่เป็นไรตัวพี่กูมีเอ็มเว้ย เปลี่ยนแรงก็มีตั้งเยอะกว่าอะไรอ่ะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับลองให้ดูแล้วนะครับ